ว้าว นอกจากราคาพิเศษแล้วนะคะในส่วนของเบเวเทลไทเทเนียม
มูลค่า 1,050 บาทค่ะ
ว้าว และยังมีในส่วนของกางเกง UCR i Cafe 70ด้วยนะจ๊ะ
มูลค่า 1,950 บาทจ้า
โอ้ แล้วยังไม่หมดค่ะ ต้องให้ครบเซตนิดนึงนะคะ ยังมีในส่วนของแว่น Leopard TR 90 แทนโดรนด้วยนะจ๊ะ
มูลค่า 950 บาท
ถ้าจะรู้ลึกขนาดนี้
ไม่ขายนะไม่ขาย
และยังไม่หมดค่ะ ยังมีในส่วนของหมวก
ค่ะ
Vivo WL 16 ด้วยนะคะ แล้วก็มีขาตั้งจักรยาน
ค่ะ
i2 ค่ะ สูบมือนะคะ Airborne นะคะ และนอกจากนี้แล้วค่ะ ยังมีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ถ้าอยากจะรู้มาสอบถามได้เลยทันทีนะคะ
เชิญด้านนี้ได้เลยนะคะกับแบรนด์ของลิลลี่นะคะจากเบลเยียมนะคะเจอกันได้เลยค่ะแล้วก็ถัดมาค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปเยี่ยมชมนะคะกับแบรนด์จักรยานอีกหนึ่งแบรนด์ดังนะคะ
ถูกต้อง
นั่นก็คือในแบรนด์ของ BMC นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นแบรนด์ดังสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะคะโฉมใหม่ล่าสุด 2017 นะคะ ต้องบอกเลยว่าเรานะคะไม่ค่อยได้จัดโปรโมชั่นสำหรับ
ค่ะ
BMC นะคะ แต่ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นสุดพิเศษกันเลยนะคะ และนอกจากนี้อย่างที่บอกกันไปว่าเรามาจากแบรนด์ดังนะคะ สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ และเน้นย้ำกันนิดนึงว่าโฉมใหม่ล่าสุดหมดเลยนะคะ ที่ทุกท่านเห็นปี 2017 หมดเลยค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของตัวรุ่นไฮไลท์ของเราค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ามีแค่ที่เอเชียไบค์เท่านั้นนะ ที่มาจัดตั้งในงานในวันนี้นะคะ แล้วก็มาแสดงโชว์
ค่ะ
ซึ่งตัวรุ่นนี้นะคะเป็นนี่เลยค่ะ ด้านหลังเห็นไหมคะสีขาว
ค่ะ
สีขาวเห็นไหมเอ่ย ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวขออนุญาตขอแว่นให้พี่น้ำหวานนะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สายตาอาจจะพร่ามัวไม่ใช่นะคะ ตัวด้านหลังต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยค่ะ เพราะว่านะคะในส่วนของนี้เลย อาจจะอ่านยากนิดนึง
ค่ะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ BMC ในรุ่น Team Machine ค่ะ
ถูกต้อง
SLR 01 นะคะ Super Red นะคะสีนี้เฉพาะในงานเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็โปรโมชั่นเฉพาะในงานเท่านั้นนะ
ใช่แล้วและต้องเน้นย้ำอีกนิดนึงว่าเป็นคันที่ใช้แข่งเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตูเตอร์ฟองนะคะสำหรับปีล่าสุดเลยนั่นคือรุ่นนี้นะ
อันนี้เป็นรายการแข่งชื่อดังมากๆเลยนะ
ใช่ระดับโลกค่ะคุณ
ค่ะ
โอ้นะคะใครที่สนใจค่ะต้องบอกว่าเอเชียไบค์ของเรานำมาจัดตั้งโชว์ให้แล้วนะ ให้รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ พร้อมกับราคาพิเศษ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้สำหรับแบรนด์ของ BMC ค่ะ นอกจากราคาพิเศษสุดๆแล้วนะคะยังมีในส่วนของของแถมให้ด้วย
นั้นมีของแถมด้วยราคาเรียกว่าพิเศษแล้วก็ต้องมีของแถมให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะของแถมมีอะไรบ้าง
ค่ะ ต้องบอกว่าเยอะไม่น้อยหน้า
ค่ะ
<laughs> เยอะไม่น้อยหน้าขออุบไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้าอยากจะรู้ว่าของแถมของเรามีอะไรบ้าง ให้เดินเข้ามาสอบถามได้เลยทันทีค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะในส่วนของโซนของ BMC ของเราก็ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ แต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าเรายังมีอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษเลย ซึ่งตอนนี้ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ หรือว่าเป็นนักปั่นนะคะต้องอดใจรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนบางท่านบอกว่าติดตามอยู่แล้วไงเห็นคุณนะคะไปดูในแฟนเพจของเราบ้างนะคะหรือว่าจะไปดู
ค่ะ
Facebook ของตัวจริงเลย นี่เขามาถึงแล้วแต่อดใจรอสักครู่เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนสำหรับนะคะคุณยุ้ยของเรานั่นเอง แต่ตอนนี้บางท่านบอกว่าเอ๊ะในส่วนของเอเชียไบค์ของเรามีแค่นี้หรอไม่ใช่นะ ยังมีด้านหลังอีกเดี๋ยวเราพาไปดูรวมไปถึงค่ะอีกหนึ่งโซนค่ะสำหรับเอเชียไบค์มาร์เก็ตตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสินค้าเซลล์สุดๆเลยเริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะใครที่บอกว่ามาตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยให้รีบเดินไปจับจองเป็นเจ้าของได้เลยเพราะว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะอ่ะไปละค่ะเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเลยดีกว่านะคะต้องบอกว่าใครที่